สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาแล้วฮะ เทรดแบบสันติวิธีนะฮะ Daily Life นะฮะ <coughs> เทรดสันติแบบสันติวิธีบนบอทเอฟเฟกนะครับ แล้วก็เพจ forex หยินหยาง รวมถึงช่องทาง YouTube เลยนะฮะ ผม live stream เพิ่มเติมที่ YouTube นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ ขอแชร์คลิปหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองเนาะ แล้วก็กับคนอื่น ก็แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยนะครับ อ่ะ มา วันนี้จะคุยถึงเรื่องของ time frame นะฮะ มันมีคำถามเนาะว่าแบบ ผมจะเทรด time frame ไหนดีครับ time frame ไหนที่โอเคสุดหรืออะไรเงี้ยครับ แต่ก่อนอื่นเนาะ เดี๋ยวนะ โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ อ่ะ เมื่อเช้านะฮะ ใครเห็นโพสต์ผมในเพจเทรดแบบสันติวิธีบ้างนะฮะ นี่คู่นี้เนาะ เมื่อเช้ารีวิวหน่อย รีวิวหน่อย นะฮะ เทรดได้ก็ต้องรีวิวเนาะ ใช่ อ่ะ เมื่อวานเนาะ เมื่อเช้าเนาะ ผมตี stop loss แถวนี้ ตอนนี้วิ่งไปละ เกือบพันจุดเนี่ย 900 กว่าจุดเนาะ 900 กว่าจุดเนาะ ความจริงก็แถวๆนี้ก็กินได้แล้วแหละ 70 อันนี้ประมาณ 2R กว่านะ ถ้าดูเนาะ เนี่ย อันนี้มัน 200 เนาะ ถ้าแบบมาแถวๆเนี้ย 800 นี่ก็ 3 ต่อ 1 อ่ะ ถ้า 2 ต่อ 1 ก็แถวๆนี้ก็ได้กินละเนี่ย ก็คือไม่จำเป็นต้องรอให้สุดหรอก ถึงแค่นี้หรอกเนี่ย แค่นี้ก็ได้ 2 เท่าละ 2% เนาะ ไม้ละ 1% ก็ 2% ละ เนี่ย ก็ประมาณนี้ฮะ ง่ายๆ อันนี้ผมดูจากไอตัว time frame H1 นะ เวลาแบบกินแบบ daily เวลา daily นะฮะ พอเข้าถึงเรื่อง time frame แบบนี้ฮะ ผมจะเข้าเป็น time frame ที่ H1 นะครับ ขออนุญาตหนุนคอนะฮะ วันนี้แบบปวดคอมากเลย โอเค time frame ที่ H1 นะฮะ ที่ผมชอบเทรดนะ ก็คือ เดี๋ยวผมจะบอกหลักให้ว่า ทำไมผมถึงเลือก ผมอะชอบอยู่ 2 time frame นะ อันนี้บอกเลยว่าสำหรับผมนะ ส่วนตัวนะ ผมชอบอยู่ 2 time frame นะครับ ผมชอบ time frame เทรด time frame ที่ อ่ะเทรด time frame ที่ 2 time frame นะครับ เทรดที่ H1 นะครับ แล้วก็ Daily นะครับ เปอร์เซ็นต์การได้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือ ถ้าแบบแม่นเยอะหน่อยก็จะเป็น Daily เนาะเพราะว่า indicator ทุกอย่างมันถูกออกแบบมาในรูปแบบของ Daily นะฮะ ผมก็เลยชอบ Daily แล้วก็ H1 นะฮะ H1 เนี่ยจะเทรดเมื่อมีเวลาเท่านั้นทำไมผมถึงเทรดเมื่อมีเวลานะครับ เฉพาะจังหวะที่แบบว่าน่าสนใจเท่านั้นถึงจะเทรด H1 นะ แต่ว่าโดยปกติแล้วก็จะเทรด Daily เพราะอะไรครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับ ตัวผมด้วยนะ ก็คือเรื่องของ time frame เนาะ อันนี้ผมจะบอกเหตุผลให้ว่าทำไมผมเทรดที่ H1 แล้วก็ทำไมผมชอบเทรด Daily นะครับ คือ Daily เนี่ย ผมมีเวลาค่อนข้างน้อย เท่าจริงๆมีเวลาค่อนข้างน้อย ดังนั้นนะครับ ผมดูภาพรวมเนาะในแบบรายเดือนก็คือ เวลาน้อยนะฮะ เวลาน้อย ถ้าไม่ดูเช้า ก็ต้องดูก่อนนอนเลย เวลาเดียวเท่านั้นที่ผมจะดูได้ ส่วน H1 เนี่ย H1 เนี่ย ผมจะเน้น แล้วก็ Daily มันจะไม่ใช่ Day Trade เนาะ มันจะเป็นแบบ 3-4 วันเนี่ย หรือไม่ก็ 3-4 วัน หรือประมาณ 3-5 วันก็คือว่า วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ผมจะดูในมือถือว่าผมควรจะปิด หรือต่อนะฮะ หรือต่อออเดอร์นะ ก็คือผมจะเข้าเทรดเนี่ย ก็คือทิ้งไว้ประมาณ 3-5 วัน ส่วนใหญ่จะอังคารนะครับ อังคารปิดศุกร์ คือทำไมถึงเทรดวันอังคารกับวันศุกร์นะฮะ ทำไมไม่เทรดวันจันทร์ ผมไม่ค่อยชอบเทรดวันจันทร์ แล้วก็จากสถิติของผมแล้ววันเทรดวันจันทร์ผมค่อนข้างจะ ไม่เหมาะสำหรับผม คือการเทรดเนี่ยผมไม่เอาระบบเป็นที่ตั้ง ผมเอาตัวผมเองเป็นที่ตั้งนะฮะ ว่าผมมีเวลาอะไรช่วงไหนยังไง ดังนั้น ของคุณเองก็ต้องดูนะฮะ เวลาของคุณเป็นที่ตั้ง แล้วก็ผมดูสถิติของผมว่าวันจันทร์ผมจะเทรดเสียมากที่สุด แล้วก็รวมถึงว่า วันจันทร์เนี่ย วันจันทร์สีเหลืองเนาะ วันจันทร์เนี่ยฮะ วันจันทร์เนี่ยก็คือ มันเหมือนกับว่า สมมติว่าแนวโน้มมาวันจนถึงวันศุกร์มาเนี้ย แล้วก็วันจันทร์มันอาจจะมีการกระชาก หรือกราฟมันจะแบบ วิ่งแบบผิดปกติหรืออะไร หรือว่าเป็นช่วงที่โบรกเกอร์แบบผิดปกติอย่างเงี้ย ผมเลยเลี่ยงที่จะเทรดวันจันทร์เพื่อดูแนวโน้มก่อนว่าวันจันทร์มันจะไปต่อ หรือมันจะมีการย่อมีอะไร ก็คือว่าวันจันทร์เนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าไปเทรดนะ ส่วนใหญ่จะตั้งท่าเทรดวันอังคาร แล้วค่อยออกวันศุกร์นะฮะ เข้าวันอังคารนะฮะ แล้วก็ออกศุกร์ เนาะ โอเค ทีนี้ H1 เนี่ย H1 เนี่ย ผมจะเน้นแบบเป็น day trade นะฮะ day trade ผมดูจังหวะก่อนว่า คือก่อนหน้านี้เวลาก่อน4ทุ่มเนี้ยมันจะมี volume สูงเนาะมันจะมี volume สูง พอมี volume สูงปุ๊บ มี volume สูงปุ๊บ แล้วก็ ช่วงเวลาที่ผมดูประมาณ5ทุ่ม4-5ทุ่มเนี่ยมันจะเป็นช่วงพักตัว ดังนั้นเราสามารถดูแนวโน้มได้นะฮะว่าเราจะเทรดไปทางไหน แล้วก็ ส่วนใหญ่อะมันจะปิดออเดอร์ในตอนประมาณว่าช่วงเช้าเสมอนะ ก็คือว่า สมมติอังคารนะฮะ อังคารผมเข้าตอนเย็น ผมจะมาออกออเดอร์วัน ผมจะมาตัดออเดอร์วันพุธ วันพุธถ้ามีเข้าผมจะออกพฤหัสนะฮะ แล้วก็ วันพฤหัสมีเข้าผมจะออกวันศุกร์ ฉะนั้นมันประมาณ3ไม้นะ3ไม้ต่อสัปดาห์ในการเทรด H1 ของผม แล้วก็ H1 มีข้อดีนะฮะ คือเราสามารถรู้ volume ได้เนาะ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่า อย่างผมตีเนี่ย นี่นะฮะ เนี่ยผมชอบที่จะแบบกด Ctrl Y นะฮะ Ctrl Y ดูนะฮะ Ctrl Y ดู Ctrl Y ดูนะครับ ว่าคือเพื่อแบ่งเนาะ แบ่งเป็นระหว่างวันนะฮะ เห็นเส้นขาวๆเนี่ย ก็คือแบ่งระหว่างวันเนาะ แล้วก็ดูแนวโน้มเนาะ ถ้าเกิดช่วงบ่ายเงี้ยผมก็จะดูว่าไอตัวเบรกนะฮะ เบรก แต่ว่า สกุลเงินบางสกุลใช้ไอตัว Asian Session ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ว่ากัน แล้วก็เนี่ยฮะ ดูแนวโน้ม ระหว่างวันดูว่าช่วงจบวันเท่าไหร่ เพราะว่าแนวโน้มของ เนี่ยฮะ ถ้าสังเกตเนาะ volume มันจะลดในตอนเช้าเนาะ มันจะลดลง ส่วนใหญ่มันลดลงนะ ส่วนใหญ่มันลดลง แล้วก็จะกลับมาอย่างเงี้ย คือทำให้ผมสามารถแบ่งได้ว่า อ๋อ แต่ละวัน แล้วก็จะได้รู้ว่า volume ของ ช่วง คือจะได้รู้ volume อ่ะ คือเหมือนตีกรอบไว้แบบแต่ละวันเนี่ย คือว่าถ้าเริ่มใกล้เส้นเนี่ย คืออันนี้ volume ไม่ค่อยมีหรอก แต่ว่า volume มันจะกลับมาอีกทีช่วงเย็นๆ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ ที่ผมชอบเทรด H1 นะฮะ แล้วก็เราก็จะเทรด ส่วนใหญ่ก็จะมาเริ่มแถวๆนี้เนาะ เริ่มแถวๆนี้ แล้วก็มาจบ แถวๆนี้นะ จบ ส่วนใหญ่มันจะจบระหว่างวันนะฮะ สมมติว่าผมเริ่มแถวๆนี้ ผมเริ่มเทรดช่วงกลางคืนเนาะ ผมเริ่มเทรดช่วงกลางคืนมันก็จะประมาณนี้เนี่ยอย่างไม้เมื่อวานอ่ะผมก็เข้าประมาณนี้เนาะ เข้าประมาณนี้ แล้วก็ ปิดผมมาปิดแถวๆนี้นะฮะปิดแถวๆนี้ ก็มาปิดแถวๆนี้ก็คือจบไปแล้ววันนี้ผมก็จะมาดูต่อถ้าดูแนวโน้มอย่างเงี้ยผมก็คงไม่ทำอะไรมันละ มันถือว่ามองว่ามันน่าจะใกล้สุดละ นะฮะมันใกล้สุดละ เนาะ มันไม่รู้จะลงต่อหรือขึ้นหรือเบรกขึ้นนะก็ reversal ขึ้นก็ช่างมันนะฮะ อันนี้ผมก็ตีความเสี่ยงแล้วก็ บอกว่ามันอาจจะลงหรือมันจะขึ้นแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไร H1 นะฮะส่วนของ Daily อ่ะทำไมผมชอบ Daily ด้วยเพราะว่าDaily เนี่ยมันเห็นอะไรที่ชัดเจนนะฮะ เห็นเทรนชัดเจนเห็นเทรนแข็งแกร่งความแข็งแกร่งของ indicator แต่ละอันเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งสูงนะฮะ เนี่ย H1 D1 นะฮะมันมีความแข็งแกร่งของ indicator สูงนะครับ เห็นเนี่ยพอเห็น อย่าง H1 เนี่ยมันเห็นตลาดแบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเนาะแต่ว่าพอเป็น Daily อ่ะมันสามารถมองภาพกว้างได้ถ้าอย่างเงี้ยกินยาว trailing ไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้มีความผันผวนอะไรแล้วก็ที่ผมเคยโพสต์ก็คือเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างไอ้ตรงเนี้ย กิน stop loss เนาะ ก็ไม่รู้อะไรมันจะพอดีเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะฮะอย่างเนี้ยมีการล้วง stop loss เกิดขึ้น time frame เล็กเนาะ ผมจะไม่เทรดต่ำกว่า H1 นะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ก็ sell อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าไปชน stop loss เสร็จแล้วก็วิ่งลงไปต่อหา TP อย่างเงี้ย บางทีมันก็จะเจ็บปวดนิดๆนะขนาดบอกว่ามีการหลีกเลี่ยงแล้วแต่ก็ยังแบบว่าโดนอยู่ดีนะฮะ เนี่ยดังนั้นก็คือว่า H1 เนี่ยผม ค่อนข้างบอกว่าเหมือนเทรดเล่นๆมากกว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเหมือนเทรดเล่นๆนะฮะไม่ได้แบบว่า เอาแบบว่าจริงจังเอาเปอร์เซ็นต์การเทรดสูงมากก็คือว่าเน้นเทรดเยอะและกิน TP ที่มากกว่า stop loss นะฮะ ในส่วนของ time frame H1 เนาะแต่ไอ้ D1 เนี่ยก็คือจะเป็นการ trailing ไปเรื่อยๆนะฮะ เนาะอย่างนั้นก็คืออันนี้ในส่วนของผมเนาะก็คือ2 time frame นี้ นะฮะเป็นเลข1แล้วมันนับง่ายด้วยแหละ1วัน1แท่งก็1วันไอ้นี่ก็1แท่งก็1ชั่วโมงนะฮะ1ชั่วโมง อันนี้ก็1วันเนาะมันนับง่ายนะฮะมันนับง่ายสำหรับผม อันนี้ใครลองเอาไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับแล้วก็ลองดูนะฮะสำรวจนะ ก็คือ ผมเคยอันนี้สอนลูกศิษย์นะฮะผมเคยสอนลูกศิษย์ว่า คุณเอาคุณเป็นที่ตั้งนะฮะอย่าเอาทุกอย่างอย่าเอาระบบอย่าเอาอะไรเป็นที่ตั้งอย่าเอาระบบเทรดอย่าเอาอะไรระบบเทรดบังคับให้คุณว่าต้องเฝ้ากราฟต้องอะไรก็อย่านะฮะคุณไม่สามารถเฝ้ากราฟได้ทุกวันหรอกนะถึงแม้บอกว่าคุณอยู่เฉยๆทุกวันคุณไม่สามารถเฝ้าได้ทุกวันหรอก สักวันเดี๋ยวคุณก็จะล้าเอาตัวเองไปที่ตั้งนะฮะก็คือ1นะครับ คุณว่างตอนไหนนะฮะ ว่างตอนไหนนะฮะ เวลาในการดูกราฟนะฮะ ดูกราฟ คือ ถ้าเกิดผมเคยเจอนะ ถ้าเกิดบอกว่าคุณเอาระบบเป็นที่ตั้งอะระบบเป็นที่ตั้ง แล้วระบบบอกว่าคุณต้อง ดูจนกว่ามันจะคอสอย่างเงี้ย คุณก็จะดูแบบทุกวันทุกชั่วโมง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  สุดท้ายนะฮะมันจะเกิดอาการที่ว่าเบื่อ เบื่อไม่มีออเดอร์เข้าสักที ไม่ถึงจังหวะเข้าออเดอร์สักที พอเบื่อแล้วยังไงฮะ เข้ามั่วครับ ตรงไหนก็ได้วะอย่างเงี้ย แต่ก็ได้ก็มั่วนะฮะ มั่วก็จะเกิดความ ผิดพลาดนะ ดังนั้นระบบนะฮะ ให้เอา ตัวเองนะครับ ตัวเองผมบอกเสมอว่าให้เอาตัวเองไปที่ตั้ง ผมเคยทำกราฟทำชีตหนึ่งนะเป็น Excel นะ ให้กรอกเลยว่า เอาจริงอ่ะ คุณ ว่างตอนไหน คุณมีเวลาดูกราฟ ถ้าวันหนึ่งเนี่ย คุณมีเวลาดูกราฟเท่าไหร่ สมมุติว่าทั้งสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งอะว่าง ดูอะ1ชั่วโมง คุณก็มา daily นะฮะ daily แล้วก็ดู ทุกกราฟเลย คู่เงินสมมติว่า10คู่ ดูให้มันทุกคู่เลย แล้วคู่ไหน เข้าเงื่อนไขคุณ ก็เข้าเทรด คู่ไหนไม่เข้าก็ไม่เทรด แค่นี้จบเลย คุณก็จะมีโอกาสเทรด4ครั้ง ต่อเดือน นะครับ แค่นั้นเลยจบ อันนี้ก็คือการเทรดอย่างหนึ่งนะฮะ หรือถ้าสมมุติว่า คุณมีเวลาทุกวันนะฮะทุกวัน เหมือนผมนะ ก็ไลฟ์ทุกวัน แล้วก็เสร็จแล้วก็อยู่ดูกราฟต่อนะฮะ สมมติว่าดูทุกวัน ช่วงเวลา 10 PM ถึง 11 PM คุณก็ตั้งไว้เลยฮะ แล้วคุณก็สามารถดูได้ทั้ง H1 แล้วก็ดู Daily ก็ได้นะครับ ดู Daily ก็ได้ ดู H1 ก็ได้ แบบนี้ฮะ ผมถึงบอกว่าเอาตัวเราเองเป็นที่ตั้งนะ อย่าเอาระบบเป็นที่ตั้ง ไม่งั้นอ่ะ สุดท้ายคุณจะไม่ได้เทรด พอคุณไม่ได้เทรดปุ๊บ คุณจะเข้ามั่ว อันนี้เชื่อผมได้นะฮะ เพราะว่าผมเคยมีมาแล้วนะฮะ หาระบบเทรดเสร็จแล้วคุณก็จะเปลี่ยน มันก็จะเป็นวัฏจักร มันก็จะเป็นวัฏจักรนะฮะ เรียกว่า ลูปนรกนะฮะ ลูปนรกนะฮะ เทรด นะฮะ เทรด เปลี่ยนระบบนะฮะ เปลี่ยนระบบ เดี๋ยวนะ เอาไหม เทรด เทรดได้กับเทรดเสีย เทรดเสียปุ๊บทันทีเปลี่ยนระบบ เปลี่ยนระบบก็กลับมาเทรดใหม่ เทรดแล้วก็เสียเปลี่ยนระบบนะฮะ แต่ถ้าเทรดได้ปุ๊บ เทรดได้ปุ๊บ ถ้าไม่หลงระเริงเนาะ เทรดได้ มั่นคงกับระบบ ก็จบฮะ แต่ถ้าเทรดเสียแล้วก็เปลี่ยนระบบเรื่อยๆอย่างเงี้ย เทรดเสียแล้วก็เปลี่ยนระบบเรื่อยๆ อันนี้ไม่ work เนาะ โอเค ดังนั้นนะฮะ ก็คือถ้าถามผมนะ time frame ไหนที่ผมโอเคที่สุดก็คือ H1 กับ D1 นะฮะ หรือ Daily นะฮะ นี่คือคำตอบนะฮะ ของตัวผมเองนะ ของตัวผมเองนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วฮะ แล้วก็สำหรับของคุณนะฮะ ชอบที่ time frame ไหน แต่ถ้าให้แนะนำนะ ผมแนะนำตั้งแต่ H1 ขึ้นไปนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะ H1 ขึ้นไปนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้สั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องของ time frame ที่ถามมาว่า ส่วนใหญ่ผมเทรด time frame ไหน ไอตัวที่ผมเทรดหรือที่ผมโพสต์ให้ในกลุ่มเนี่ยผมใช้ time frame ไหนเทรดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ ลองไปประยุกต์ใช้ดูก็คือให้เอาตัวคุณเองไปที่ตั้งนะ ว่าคุณถนัดใน time frame ไหนนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้นะฮะ สั้นๆนะครับ ใครมีคำถามหรืออะไรก็ถามกันมาได้นะฮะ อย่างอันนี้ก็เป็นคำถามที่เข้ามาใน inbox เนาะว่าจะเทรด time frame ไหนดีหรือยังไงดีนะครับ ส่วนคู่เงินผมก็เคยพูดไปแล้วเนาะว่าผมจะหลีกเลี่ยงคู่เงินไหนหรืออะไรก็ตามนะครับ ยังไงเจอกันใหม่นะฮะสำหรับ Daily Life วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ